สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะมา แนะนำในเรื่องของเอกสารเงินผ่อนนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมี หลายคนมากๆนะคะที่โทรมาสอบถามเกี่ยวกับการผ่อนประกันรถยนต์นะคะแล้วก็อยากรู้ขั้นตอนของการชำระเงินด้วยนะคะก็คลิปนี้จะเอามาแนะนำให้ทุกคนได้อ่า รู้พอเป็นแนวทางนะคะในส่วนของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เรานะคะจะมีการขายงานประกันรถทั้งแบบเงินสดและเงินผ่อนเนาะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายๆคนต้องการที่จะผ่อนประกันรถยนต์ของตัวเองนั่นเองนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าในศรีกรุงเรานะคะมีผ่อนสองแบบด้วยกันก็คือผ่อนแบบเงินสดสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตเลยก็สามารถผ่อนเงินสดได้นะคะและผ่อนแบบผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนบัตรเครดิตได้ซึ่งเอกสารก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผ่อนเงินสดนะคะผ่อนเงินสดนั้นนะคะในศรีกรุงเราให้เครดิตคุณนะคะโดยที่ทำสัญญาเงินผ่อนกับคุณนะคะสัญญาเงินผ่อนจะมีด้วยกันสามแผ่นด้วยกันนะคะซึ่งเวลาคุณผ่อนก็จะมีตัวแทนนะคะแนะนำขั้นตอนการกรอกเอกสารให้ถูกต้องนะคะกระบวนการในการ ทำสัญญาเงินผ่อนนั้นก็คือเบื้องต้นให้คุณเลือกก่อนว่าจะซื้อบริษัทประกันบริษัทไหนนะคะแล้วคิดงวดผ่อนออกมาโดยมีเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนนะคะคอยอำนวยความสะดวกให้คุณนั่นเองเมื่อได้งวดผ่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่พิมพ์เป็นเอกสารเงินผ่อนให้คุณสามใบนะคะจากนั้นคุณก็กรอกเอกสารให้ครบให้ถูกต้องนะคะโดยที่คุณมีตัวแทนเป็นที่ปรึกษาในการกรอกเอกสารสัญญาเงินผ่อนนั่นเองนะคะเมื่อคุณกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะตัวสัญญาจะมีทั้งหมดสามใบคุณจะต้องแนบบัตรประชาชนอีกสองใบซึ่งหนึ่งใบเขียนว่า ใช้ในการผ่อนประกันรถของคุณอีกใบหนึ่งต้องเขียนว่าใช้ในการยกเลิก ประกันภัยรถของคุณนะคะเนื่องจากว่าการทำสัญญา เงินผ่อนแบบเงินสดนั้นนะคะเราเราไม่ได้หักผ่านบัตรเครดิตในทุกๆเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณแบบผิดสัญญาในเดือนต่อไปคุณไม่ผ่อนนะคะศรีกรุงก็จะใช้หลักฐานของบัตรประชาชนที่คุณเขียนว่าขอยกเลิกตรงนี้นะคะยกเลิกงานให้คุณโดยอัตโนมัติเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับเอกสารเงินผ่อนเมื่อคุณกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณจัดส่งให้กับบริษัทนะคะตามที่อยู่ที่ตัวแทนให้คุณไว้นะคะ ให้ส่งแบบด่วนเลยนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่นะคะได้รับเอกสารแล้วจะแจ้งให้คุณโอนเงินงวดแรกค่ะนะคะเมื่อทำการโอนเงินงวดแรกเสร็จแล้ว ความคุ้มครองจะเกิดขึ้นนะคะรถของคุณจะมีความคุ้มครองเกิดขึ้น และ จะมีการจัดส่งเอกสารนะคะ เป็นรายการ ใบใบชำระเงินหน้าตาแบบนี้นะคะ ศรีกรุงเรานะคะจะแยกส่วนนะคะในเรื่องของเงินผ่อนนะคะ จะเป็นงานที่อยู่ในส่วนของ Lucky นะคะ จะมีหัว Lucky แบบนี้นะคะ ซึ่งใบแจ้งการชำระเงินตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีข้อมูลว่าเป็นรถของเรานะคะ แล้วก็มีข้อมูลในส่วนของ เลขบัญชีให้เราโอนเงินนะคะ เลือกโอนเงินธนาคารไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะคะ หรือเรามีบัญชีธนาคาร เราก็โอนได้เลยตามธนาคารที่ให้ไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อโอนเงินแล้วนะคะ ยังมีความสะดวกสบายมากกว่านั้นก็คือ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เห็นไหมคะ คุณโอนเงินเสร็จปุ๊บนะคะ คุณสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ จะเป็น ไลน์ แอดของ Lucky โดยตรง คุณโอนเงินเสร็จเรียบร้อย ส่งสลิปเข้าไปใน ไลน์ แอดนี้ แจ้งว่างวดผ่อนของรถเลขทะเบียนนี้นี้นี้นะคะ ซึ่งเป็นรถของคุณ จากนั้น Lucky นะคะ ก็จะออกใบเสร็จรับเงินให้คุณเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ อันนี้คือใบเสร็จแบบนี้เขาจะให้มาในครั้งแรกที่คุณโอนเงินงวดแรกนะคะ และคุณก็ใช้ใบนี้นะคะในการจ่ายเงินในทุกๆงวดเลยนะคะ ซึ่งในใบนี้นะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ จะระบุนะคะว่างวดที่ สองเท่าไหร่ งวดที่สามเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นใบเสร็จแจ้งเงิน ใบเดียวชำระจนถึงงวดสุดท้ายที่คุณผ่อนนะคะ อย่างใบนี้ก็คือชำระทั้งหมดสามงวดนะคะ ก็คือทำผ่อนสามงวดนะคะ เป็นประกันสองบวกนะคะ เงินจะเงินประกันเต็มอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ทำการผ่อนสามงวดนะคะ เราก็ใช้ใบนี้ผ่อนจนครบทุกงวดเลยนะคะ งวดไหนที่ทำผ่อนเสร็จแล้วก็สแกนแล้วก็ส่งสลิป การโอนเงินยืนยันไปที่ ไลน์ ของ Lucky นะคะ เขาก็จะออกเป็นใบเสร็จให้คุณนะคะ เห็นไหมคะว่าการผ่อนเงินสดมันสะดวกสบายมากๆ และคุณไม่ต้องเดินเข้าไปที่สาขาหรือไม่ต้องไปหาตัวแทนเพื่อจะส่งเอกสารเงินผ่อนอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรามีระบบที่อำนวยความสะดวกให้คุณนะคะ โอนเงินแล้วก็แจ้งแล้วก็คุณได้ ใบเสร็จในการรับเงินเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ เป็นหลักฐานในการ รับแจ้งของเจ้าหน้าที่ว่าได้รับงวดผ่อนของคุณในแต่ละงวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้ไว้เนาะให้เป็นความรู้ไว้นะคะ หรือว่าให้เป็นทางเลือกไว้สำหรับใครที่อยากจะซื้อประกันรถยนต์แบบเงินผ่อนนะคะ คุณก็สามารถทำได้ แล้วก็มีขั้นตอนชี้แจงให้อย่างละเอียดแล้ว รวมถึงตัวอย่างเอกสารในการ แจ้งชำระเงินในแต่ละงวดด้วยช่องทางการชำระด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอของฝนด้วยนะคะ และฝากติดตามคลิปวิดีโอ ต่อๆไปของฝนด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะ จะได้ ได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆก่อนใครค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ